สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการทำ Pick a Deck พื้นดวงคนโสด คือคิดหัวข้อมาตั้งนานแล้วเพราะแป้งไม่ได้ทำหัวข้อคนโสดเท่าไหร่เลยนะคะ ก็เอาสักหน่อยจัดจัดให้สักหน่อย จัดให้ชาวคนโสดสักหน่อย คนโสดน้อยใจมาก inbox มาหลังไมค์เยอะมากนะคะ มีไพ่เลือกนะคะ เล่นกันขำๆทั้งหมดสี่กองด้วยกัน ลองไปดูกันนะคะ ไปเลือกกันได้เลยค่ะ
Don't rush, a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, a little crush. Just let go. Don't need to figure it out.
มาเริ่มกันที่ deck ที่หนึ่งเลยนะคะ นี่ deck นี้นะจ๊ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลย ขอดูพื้นดวงของคนที่เลือกกองนี้หน่อย พื้นดวงชะตาของคุณจริงเป็นยังไงในเรื่องของความรัก และจะแอบดูอดีตนิดนึง พื้นดวงของพวกคุณที่เลือกกองนี้ค่ะ คนโสด คุณเป็นยังไงคะทำไมคุณต้องโสด ขอดูหน่อยคุณเป็นคนมีกรรมเก่าเรื่องความรัก คุณเป็นคนมีกรรมเก่าเรื่องความรัก อาจจะเคยไปแย่งชิงรักของใครมาก่อน กรรมนี้อาจจะเกิดได้ ไม่พบชาติที่แล้ว อันนี้ อันนี้พูดกันนะนะ แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ อาจจะเป็นชาตินี้แหละที่เคยทำกรรมอะไรกับใครไว้ในเรื่องของความรัก ดวงคุณก็เลยพื้นฐานดวงของคุณน่ะ ก็เลยทำให้คุณเองไม่สมหวังเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่สิบไม้เท้า ความรักที่เข้ามาเป็นแค่เหมือนกับช่วงแรกดี คนที่เข้ามาหาคุณส่วนใหญ่เนี่ยจะกระตือรือร้นมากเลยในอดีตของความรักของคุณนะคะ แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วย อาจจะมาด้วยเรื่องของความรู้สึกที่เคยมีจิตผูกพันอะไรกันมาก่อน ก็เลยเข้ามา ถ้าเป็นฝรั่งหรืออะไรเขาเรียก twin flame ไหมอ่ะความหมาย twin flame ไปอ่านได้นะคะ เป็นเหมือนลองไปอ่านดู แต่ว่าเป็นเหมือนแค่เส้นขนานของคู่เท่านั้น ไม่ใช่ soulmate อ่ะ อืม ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณเองจะต้องใช้กรรมเก่าของคุณอ่ะ เนี่ยดูสิ ให้หมดก่อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อือฮึพื้นฐานดวงของคุณนะ เราเราไปทำอะไรให้ให้เราไปทำอะไรโดยไม่รู้ตัวในเรื่องของความรัก อาจจะยุยงส่งเสริมเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ตัว ต้องระวังโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ฉะนั้นต้องระวัง ต้องระวังนะคะ ต้องระวังนะ อาจจะมาในภพก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นี่แหละแต่ใช้วิจารณญาณ แต่ไพ่บอกว่าในชาตินี้แหละ ในภพนี้แหละ ที่เป็นมนุษย์นี่แหละ ที่คุณทำอะไรเอาไว้ โดยที่คุณไม่รู้ตัว มันส่งผลในเรื่องของความรักของคุณที่เป็นปัญหาตลอดมา ขอแอบดูอดีตของคุณเพิ่มเติม เคยทำผิดเรื่องความรักมามาด้วยใช่ไหมกองนี้ แล้วเหมือนคุณเคยคุณเคยโดนเป็นคนมีรักซ้อน คุณเคยอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์ของรักซ้อนโดยที่คุณไม่รู้ตัวเหมือนกัน นะคะนี่เป็นดวงทั่วไปนะแป้งพยายามจะอ่านให้ละเอียด อืม อ่ะดูต่อแล้วคุณจะมีคู่คู่ได้ไหมคู่ที่คุณโอเคอ่ะพอจะไปได้มีได้ไหม มีนะคุณมีคู่ แต่คู่ของคุณมีเงื่อนไข คุณต้องมีคู่ที่แบบมีคู่เข้ามาแล้วเป็นคู่ค้าคู่สัญญากัน เป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อน หรือว่ามีสัญญาติดจากกัน ทำงานร่วมกัน มีธุรกิจอะไรร่วมกันคุณถึงจะมีคู่ของคุณได้ไม่งั้นถ้าเกิดว่ามีคู่แล้วทำงานคนละที่ไม่มีกิจการหรืออะไรเล็กๆน้อยๆร่วมกันคุณจะเหนื่อยมีจะเป็นมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเข้ามานะคะ อีกนิดนึงของคนที่อยู่กองนี้ คู่ของคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยทำให้มีแต่คนอยากจะเข้ามาแย่งคนของคุณไปมีปัญหาเรื่องมือที่สาม นะคะมีปัญหาเรื่องของมือที่สาม มันจะเป็นภาวะแบบนี้ในเรื่องของคู่หรือมีเกณฑ์ที่เป็นอย่างนี้ด้วยนะ คุณทนมามากแล้วกับเขาอะไรเงี้ยจนวันนึงเขากลับมาดีกับคุณเขาเลิกเจ้าชู้เขาไม่มีปัญหาเรื่องอะไรอื่นๆแล้ว แต่เขากลับมาเป็นคนที่ไม่ใช่ผู้นำในเป็นผู้นำให้คุณได้คุณต้องเป็นผู้นำให้เขาแล้วตัวคุณเองที่จะไปมีคนอื่น อืมเงื่อนไขของความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้คุณต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้ ถ้าคิดจะมีคู่นะ อืม นี่เป็นดวงทั่วไปนะ ไม่ใช่ทั้งมันเป็นดวงทั่วไปนะ อืม อือหือ แปดถ้วยเห็นไหมไพ่แปดถ้วยเป็นไพ่ของมันไม่ได้อะไรดั่งใจที่ต้องการ แล้วจะบอกว่าคนพื้นฐานดวงเด็กที่หนึ่งเนี่ย ไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สามก็มีปัญหาเรื่องครอบครัวของเขาครอบครัวของคุณเป็นปัญหาอุปสรรคตลอดเลย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อืม ฉะนั้นพวกคุณก็ต้องทำใจยอมรับในส่วนหนึ่งให้ได้คุณอาจจะไม่ได้ได้คู่รักที่เพอร์เฟกต์ที่สุด นะคะอืมเขาอาจจะเสียเรื่องหนึ่ง นะคะหรืออาจจะได้คู่ที่มีตำหนิเข้ามาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามามีลูกติดเข้ามา อาจจะต้องมีการไปร่วม ดูแลลูกของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา แต่คุณจะมีความสุขในเรื่องของความรักต้องเป็นการแลกกัน อืม ลองไปคิดดูอันนี้ดวงทั่วไปนะ แนวโน้มสถานการณ์ที่พวกคุณจะเจอเขาค่ะขอดูหน่อย นี่ไงว่าแล้วเซนบอกเลย The World คุณมีเกณฑ์จะเจอเป็นชาวต่างชาติ อืม พ่อม่ายแม่ม่ายชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยแบบ คนคนที่มีตำหนิแล้วนะคะอ่าเรียกว่าตำหนิรุนแรงเกินไปหมอขออภัยด้วยนะ หมายถึงว่าเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วมีครอบครัวมาแล้ว คุณจะเจอเขาโดยการที่คุณได้เดินทางไปไหนสักที่หนึ่งบนโลกใบนี้จะมีโมเมนต์ที่ดี เป็นภาวะที่ดีเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อกัน บางคนนะบางคู่แปลก ไปเจอกันแบบจากตอนแรกเป็น one night stand แล้วสุดท้าย กลับมาโคจรเป็นคู่รักกันแล้วก็ได้อยู่ด้วยกัน บอกแล้วว่า deck เนี้ยพื้นดวงของคุณต้องมีวิบากกรรมเรื่องความรักก่อนถึงจะสมหวังได้คุณต้องยอมรับเงื่อนไขต่างๆเรื่องความสัมพันธ์ให้ได้ก่อน นะคะ โอเค ก็แนะนำเรื่องการทำบุญแล้วกันนะ ขออีกอย่างหนึ่งเรื่องการทำบุญหน่อยของคนที่เลือก deck ที่หนึ่ง คุณต้องทำบุญทำบุญอะไรก็ได้แต่ทุกๆครั้งที่คุณทำบุญ คุณต้องพูดถึง พูดถึงคำที่เรียกว่าอะไร คุณต้องมีคำพูดที่ขออโหสิกรรมให้กับกรรมใดที่ทำไปโดยตั้งใจก็ดีและไม่ตั้งใจก็ดีในชาติภพใดก็ตาม ต้องมีคำนี้อยู่แล้วอโหสิกรรมให้กับ เจ้ากรรมนายเวรที่ ที่เรารู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีด้วยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ Pick a Deck พื้นดวงคนโสดนะคะดวงทั่วไปนะที่รักโอเคโชคดีนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน deck ที่ สองนะจ๊ะมา พื้นดวงคนโสดของ deck ที่สองค่ะนี่เป็นดวงทั่วไปนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ โอเคขอดูพื้นดวงของคนที่เลือก deck ที่สองเลยค่ะ Hangman คุณโดนเทกลางคันตลอด โดนทิ้งโดดเดี่ยวเดียวดาย นะคะ คุณมีกรรมเก่าในเรื่องความรักของการที่คุณ ไปทิ้งใครเอาไว้ไว้กลางทางนั่นแหละนะคะ อ่าเราพิสูจน์ไม่ได้หรอกว่าอยู่ในมันเกิดขึ้นในภพในในในชาติไหน ปัจจุบันนี้แล้วกันลองนึกดูให้ดีว่าเราเคยไปทำอะไรไว้ไหมเกี่ยวกับสัตว์ด้วยหรือเปล่าหรือยังไงก็ต้องดูให้ดี นะคะดูให้ดีอือฮึแล้วก็ ฮ่า อันนี้บางคนบางท่านคุณได้ให้เงินใครไปทำอะไรบางอย่างที่ผิด ไปป่ะ เราไม่รู้ตัวหรอกบางทีเราให้เงินเพื่อนหรือให้ใครยืมไปทำ ไปทำกรรมเกี่ยวกับเด็ก ใครเข้าใจบ้าง ถ้าใครเข้าใจเม้นหน่อยหรือจะให้พูดตรงๆออกคลิปเลยไหมก็คือ มันเป็นกรรมเก่าอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับเด็กที่เขามีบุญที่จะมาเกิดแล้วคุณมีใครมายืมเงินคุณหรือว่ามีใครมาแบบ มีใครมายืมเงินคุณหรือว่ามีใครมา ยืมเงินคุณไปอ่ะแล้วเขาเอาเงินเหล่านั้นเอาเงินเนี้ยไปทำแบบนั้นโดยที่คุณไม่รู้อันนี้กรณีแรกแต่กรณีที่สอง พื้นดวงของคนที่ ที่เด็กเนี้ยเด็กสองเนี่ย มีเกณฑ์ที่เราอาจจะไปทำ อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเด็กมานะคะ อืม เข้าใจที่หมอพูดใช่ไหมมันเซนซิทีฟจังเลย เข้าใจแหละคือขอให้ลูกดวงที่น่ารักเม้นข้างล่างแล้วกันช่วยอธิบายนะคะ <laughs> อืมในเรื่องความรักอะไรบางอย่างนะคะ อือฮึ กักขังคุณได้กักขังใครบางคนเอาไว้นะคะกักขัง หน่วงเหนี่ยวความรู้สึกของใครเอาไว้ไปรับปากหรือพูดอะไรซีซัวกับใครเอาไว้ในอดีตชาตินี้ในอดีตชาติหรือปัจจุบันไหมบอกให้เขารอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นอดีตความรักเก่าคุณต้องกลับไปขอโทษเขา ถ้าเกิดเขาหมอเขาตายไปแล้วสมมติ ก็ยังอโหสิกรรมได้นะคะต่อหน้าอัฐิหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะ อืมก็ประมาณนี้แต่พื้นดวงของคุณเนี่ย ขอดูอดีตความรักหน่อยแล้วกันอดีตความรักของคุณเนี่ย Pick a Deck คุณรู้สึกว่าบางทีคุณเหมือนมีใครคอยช่วยเหลือหรือคอยติดตามอะไรอย่างนี้ปะ ในบางคนบางท่านบางกรณีอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องทำบุญแล้วกันเนาะอันนี้ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะ อืม ปกติแป้งก็ไม่ค่อยอยากทำ Pick a Deck อะไรแบบนี้ <laughs> อยากให้มองทุกอย่างเป็นไปตามความจริงมากกว่านะคะตามหลักวิทยาศาสตร์โอเคค่ะอดีตความรักของพวกคุณค่ะ จริงๆคุณเป็นคนดีนะในเรื่องความรักแปลว่าบางคนมีกรรมเก่าติดตัวมาจริงๆนะคะเป็นคนดีอ่ะไม่ได้คิดที่จะทำร้ายใครหรืออะไรแต่คุณมีเกณฑ์ก่อนหน้านี้คือคุณใช้ใจในเรื่องของความรักมาโดยตลอดรักใครรักจริง รักใครรักจริงรักจริงทิ้งจริง นะคะแต่คนที่เข้ามาส่วนใหญ่เข้ามาหวังผลประโยชน์กับคุณทั้งนั้นเลย นะคะในเรื่องของความรักที่ผ่านมาเป็นรักซ้อนบ้าง ตลอดด้วยนะคะมีความเป็นรักซ้อนด้วยที่เราไม่แบบไม่รู้ตัวบ้างรู้ตัวบ้าง คุณจะมีคู่ได้ไหมคะ แล้วคู่ของคุณเป็นแบบไหนได้บ้าง มีคู่ได้ค่ะแต่คู่ของคุณจะเป็นผู้นำของคุณ คุณอาจจะไม่ได้อยู่ในกรอบ คุณอาจต้องไปอยู่กันในกรอบของเขาที่เขาตั้งเอาไว้อืม เขาอาจจะเก็บคุณเอาไว้ห่วงคุณมากไม่ให้ใครรู้จักไม่ให้ใครเห็นนะคะอืมลักษณะคู่ของคุณคุณมีคู่ได้ Nine of Pentacles เขาไม่มีความโรแมนติกสักเท่าไหร่คนคนนี้นะคะคู่ของคุณ แต่มีความมั่นคงให้กับคุณมีบางอย่างที่ไม่ใช่สเปคคุณอะนะคะคุณมีคู่ได้แต่คู่คุณต้องเป็นแบบนี้นี่คือเงื่อนไขที่คุณต้องรับมัน ดวงทั่วไปนะ แม่นไม่แม่นไม่เป็นไรเลยนะคะเข้าใจ แนวโน้มสถานการณ์ที่พวกคุณจะเจอ คุณจะเจอคนคนนี้โดยเหตุบังเอิญแบบที่ไม่คาดคิด งานเจอจากงาน เจอจากงานปาร์ตี้ เจอจากงานที่ ชุมนุมคนใหญ่ๆมากๆ เจอจากงานอะเจอจาก สถานที่บันเทิง เจอจากเอ่อ ที่ที่คุณไปเที่ยว ไปเจอคนเยอะๆ อือฮึ คนคนนี้จะเป็นคนเข้ามาจีบคุณก่อน แล้วเขาจะหายไปเลย เขาจะหายไปเลย แล้วอยู่ๆ เขาจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณถึงจะได้คบกัน อืม นะคะ อยู่ๆเขาก็จะเทคุณอีกแล้วเนี่ย พื้นดวงมันมันเทโดนเทแบบเนี้ยงงๆอีกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาคนนี้ เขาจะกลับมาคนนี้ จะกลับมาคนนี้ เขาจะกลับมา นะวิธีการทำบุญให้เด็กสองหน่อยสิ Nine of Wands ให้คุณไปทำบุญ เดี๋ยวนะ ทำทาน นะคะ ทำทาน ทำบุญ ทำได้หมด ทำทาน ทำบุญ ทำได้หมด อือฮึ มีอีกนิดนึงเข้ามาคุณให้คุณไปทำบุญกับ กับผู้ป่วย ที่โรงพยาบาล หรือว่าโรงพยาบาลสงฆ์อะไรอย่างนี้ก็ได้ อือฮึ หรือว่าไปเป็นจิตอาสาให้กับน้องๆ คนพิการ หรือว่าออทิสติก หรือคนชราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ที่เป็นบุญกุศลที่แบบไปช่วยเหลือเขาเป็นจิตอาสาในการปลอบใจเขาอะไรเงี้ย อืม นะคะ นี่คือวิธีในการทำบุญของคุณ อือฮึ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรยุ่งเลยคือ เพื่อนอกหัก เราไม่ควรให้คำแนะนำอะไรมาก รับฟังอย่างเดียว แต่ no comment เพราะว่าไม่งั้นจะสร้างกรรมเพิ่มให้ตัวเอง คุณมีกรรมเรื่องนี้มาอยู่แล้ว ทำโดยที่เราไม่รู้ตัว กรรมแบบเนี้ย อืม อือฮึ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ โอเคค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ชาวพื้นดวงคนโสดเด็กที่สอง นะคะ ก็ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มาถึงเด็กที่สามนะ อ่ะ เด็กที่สามนะคะ พื้นดวงคนโสดเด็กที่สามค่ะ พื้นดวงความรักของพวกคุณยังไงคะ ขอดูหน่อยสิ ที่ไม่สมหวังเรื่องความรักเพราะคุณรอเนื้อคู่ของคุณ คุณมีเนื้อคู่ของคุณที่เคยผูกจิตเคยสัญญาอะไรกันไว้เป็นความรักแบบรักแท้ เขายังไม่มา คุณจะเจอเขา ในช่วงชีวิตหนึ่งคุณเจอคนนี้แน่ เขายังไม่มานะคะ คุณสัญญากันเอาไว้ แต่ที่ผ่านมาที่ไม่สมหวัง เพราะว่าเนี่ยแหละ คุณรอคนนี้ คุณมีความรู้สึกเองด้วยซ้ำ เซนส์เองด้วยซ้ำว่าเหมือนรออะไร แต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่สมหวังในเรื่องความรักมาตลอด เพราะว่าคุณเองอะระหว่างที่ ระหว่างที่คุณคบกับ ระหว่างที่คุณให้สัญญากับกับคนคนนี้ไว้อะ คู่ของคุณเนี่ย คุณเองได้ทะเลถลายอะทำอะไรไป มันก็เลยทำให้เป็นอุปสรรคที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสะดุด เจอเขาช้า แต่เขามา เดี๋ยว เอ่อ อะไรนะ อลาดินจะเสกให้ ไม่ใช่อลาดินดิ นั่นแหละ ลืมละ การ์ตูนอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเขาจะมา นะคะ อดีตความรักของคุณแอบดูหน่อย หนักอยู่ คนที่คุยกลับมาแล้วกลับมาอีกนะคะ บางคนโดนหลอกเรื่องเงิน บางคนมาเรื่องเรื่องผลผลประโยชน์ ทำเรื่องราวให้คุณต้องเดือดร้อน อืม มันเป็นกรรมเก่าของคุณเอง แล้วก็มีใครคนหนึ่งที่ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ มันมีแนวโน้มว่าในบางคนบางท่านที่ดูคลิปนี้คุณเจอคู่คุณแล้ว แต่ห่างไปแล้ว แต่ว่าจะกลับมายังไงก็ได้เป็นคู่กันนะคะ แต่มันชัดเจนมากๆว่า ไปสัญญาอะไรกับคนนี้เอาไว้ จริงๆอาจจะเป็นภพชาตินี้ก็ได้ ที่สัญญากันเอาไว้กับคนคนนี้ แล้วคุณเองนั่นแหละที่ไปนอกใจเขา ทำเขาเสียใจ แต่สุดท้ายคนคนนี้จะกลับมาเป็นคู่คุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ดวงทั่วไปใช้วิจารณญาณนะจ๊ะที่รัก มีคู่ได้ไหมคู่แบบไหนอย่างที่บอก โอ้ไพ่เดอะซันมีคู่ได้ มีคู่ได้แน่นอนคู่แบบไหน นั่นแหละค่ะ คุณมีคู่ของคุณแน่นอนไพ่เดอะซันออกมาเลยไม่ต้องเปิดเยอะเลยเห็นปะคุณมีคู่ของคุณ คู่คุณแบบไหน เขาเป็นคนที่เข้ากับคุณได้ balance ทุกๆอย่างได้ เหมือนคุณมีความน่ารักรักสัตว์เหมือนกันด้วยนะ แล้วก็มีความอ่อนโยนนะคะ มี energy มีพลังงานคล้ายๆคุณ เข้ากับคุณได้ฐานะโอเค พอๆกับคุณไม่เป็นภาระคุณ อืม โอ้ย deck นี้สั้นมาก อืม deck นี้ชัดเจนสุดๆเลยนะคะ แนวโน้มสถานการณ์ที่พวกคุณจะเจอหรือการกลับมาเจอกันอีกครั้ง หรือคุณจะเจอเขายังไงแล้วกันนะ สถานการณ์ของคุณในช่วงนั้นที่คุณจะเจอเขาบอกได้เลยว่า มันจะมีช่วงชีวิตหนึ่งของคุณที่คุณจะต้องแบกภาระ เจอภาระหนักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น เจอเรื่องงานบางคนมีเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะมีเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุเข้ามาในบางท่านบางคนนะอย่าเพิ่งตกใจ แล้วคนคนนี้อยู่ๆจะเข้ามาในชีวิตคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวแล้วหลังจากนั้นความสัมพันธ์ของพวกคุณจะถูกสานสัมพันธ์กัน ต่อไป จนใช่ คู่แท้ของคุณจะเข้ามาในวิกฤตในยามที่ชีวิตคุณเกิดวิกฤต ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ อืม มีสัญญาณของคนที่คุณเจอเขาแล้วนะเนี่ย แล้วคุณเองไปทำเขาเสียใจในชาตินี้เลยคนนี้แหละจะกลับมานะคะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะอืม เขาเองอาจจะอืมแต่มันชัดเจนว่าคุณ คุณทำอะไรผิดสักอย่างให้กับเขาเนี่ย อืมนะคะต้องเลิกลากันไป มันมีอะไรสักอย่างที่ผิดที่เราผิดด้วยนะคะแนะนำเรื่องการทำบุญดีกว่า บรรพบุรุษของคุณ บรรพบุรุษคุณพ่อคุณแม่เลยความกตัญญูเลยช่วยได้ทำบุญทั่วไปก็ได้แต่เนี้ยเหมือนเน้นความกตัญญู คนที่มีบุญคุณกับคุณ บรรพบุรุษนะคะอ่าโอเคนะ ประมาณนี้นะคะที่รักก็โอเคกับเด็กที่สามนะคะก็ประมาณนี้โชคดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนเด็กที่ สี่แล้วนะพื้นดวงคนโสดค่ะ พื้นดวงของคุณค่ะ พื้นดวงของคุณคืออย่างไรคนโสด Pick a deck Six of Wands The High Priestess พื้นดวงของคุณ ไม่ว่ามันจะเกิดในอดีตชาติหรือภพนี้คุณเคยไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนไหมนั่นมันคือกรรมกรรมที่เกิดขึ้นแล้วนั่นมันคือกรรมที่เกิดขึ้นแล้วเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเนี่ยชัดเจนเลยทั้ง The High Priestess แล้วก็ Nine of Swords นะคะเนี่ย ซึ่งมันเป็นกรรมที่เกิดขึ้นอย่างทันตาให้เห็นว่าคุณ มันก็เลยส่งผลให้พื้นดวงความรักของคุณมันมันแย่เข้าไปกว่าเดิมนะคะอือฮึ แต่ไพ่ก็บอกอยู่ว่าจริงๆตัวคุณเองไม่ต้องการเลยเจตนาไม่ต้องการที่อยู่ในความสัมพันธ์รักซ้อนแบบนี้ มีแต่เข้ามาแบบนี้ตลอด แต่เราก็เผลอใจเข้าไปอยู่ในความความสัมพันธ์นั้นด้วย ซึ่งมันก็เลยเป็นกรรมเกิดขึ้นมาตัวคุณเองเป็นคนมีจิตสำนึกดีไม่อยากทำแต่มันเป็นในเรื่องของกรรมเก่าหรืออะไรที่เข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้มันเลยทำให้คุณจะต้อง มา ข้องเกี่ยวกับมัน นะคะอือฮึ อดีตความรักที่ผ่านมาโอ้ไพ่บอกชัดแหละ Five of Swords อืมมันเจ็บเหลือเกินเจอแต่ความรักความสัมพันธ์ที่มาช่วงแรกๆดีกับเรามากบางคนโดนหลอกเนาะเข้าใจว่าเขาไม่ได้มีมีใครแต่มาหลอกเราทีหลังแต่ว่ามันมีความรักซ่อนอยู่เป็นรักซ้อนแต่เป็นรัก เขารักคุณอะเอาง่ายๆนะคะอืม คุณหวงความเป็นตัวเองนะจริงๆคุณ virgin คุณ คุณหวงความเป็นตัวเองแต่คุณต้องมาเสียคนเพราะเรื่องแบบเนี้ย นะคะมันเป็นกรรมเนาะ อืม หมอเข้าใจว่าคนเรามัน เรียกว่าอะไรอ่ะคนเรามันไม่รู้ได้หรอกว่าอดีตชาติเกิดอะไรขึ้นกับเรา แต่แค่ให้เรามองปัจจุบันแล้วกันเนาะ เพราะแป้งคุยกับไพ่แล้วว่าถ้าทายออกมาอยากให้ทายประมาณว่าให้เขาเห็นถึงอดีตปัจจุบันของเขาว่าเขาทำอะไรลงไปนะคะมันจะได้ พัฒนาแล้วแก้ให้มันถูกจุดว่าจะต้องไปยังไงต่อ นะอืม คุณเศร้ามากกับเรื่องความรักที่ผ่านมา บางคนไปเป็นพ่อสื่อแม่ชักเขาใช่ไหมล่ะคอยติดต่ออะไรเขาให้เพื่อนมีความสุขสมหวังแต่สุดท้ายไอ้คนนั้นมันมาชอบเราเองเราก็เผลอไปคบกับเขา แต่สุดท้ายก็ต้องมีปัญหากันอะไรอยู่ดีอันนี้ในบางท่านบางคนในบางกรณีนะคะ อืม อ่ะ คุณมีคู่ได้ไหมแล้วคู่ของคุณเป็นแบบไหน อุ้ย The Sun มีได้ ทีนี้ดูว่าแบบไหนล่ะ เงื่อนไขของคุณคืออะไร ในการมีคู่ ว้าว The Hierophant เป็นไพ่พระสังฆราช กองนี้ กองนี้ คุณธรรมะป่ะกองนี้ที่มาดูกองสี่อ่ะเหมือนคุณ มีความคิดที่ดีฟลึกไปในเรื่องของธรรมะ คุณใช้ประสบการณ์ทั้งหมดของการที่ตัวเองโดนทำร้ายแล้วไปเป็นรักซ้อนหรือว่าเราไปทำเขาโดยที่เราไม่ตั้งใจคุณประมวลผลทั้งหมดคุณสำนึกในบาปกรรมของคุณไพ่บอกว่าคุณจะได้เจอรักแท้ของคุณ แต่รักของคุณเนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่ว่าคุณอาจจะไปเจอในที่ที่แบบ ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันนะคะเดี๋ยวดูแนวโน้มเดี๋ยวดูแนวโน้ม คือเป็นคนดีเหมือนกันแต่ความรักไม่หวือหวาเลยนะไม่ได้หวือหวาไม่ได้สนุกอะไรมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้เจอในช่วงบั้นปลายก็ได้ นะคะแต่ก็ไม่ถึงแก่หรอกแต่หมายถึงว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณบรรลุธรรมคุณสำนึกผิดได้ไพ่บอกว่ายิ่งคุณสำนึก ได้เร็วเท่าไหร่คุณจะได้เจอคนคนใหม่ที่เป็นคู่ของคุณจริงๆไม่หวือหวาไม่หวือหวานะคะเป็นคนไม่หวือหวาเป็นคนไม่ได้สเปคทั้งหมด แต่อยู่กับเราแล้วมีความสุขคืออย่างน้อยๆตอนแก่ไปคุณมีคน นอนจับมือ กันไปได้อะ อย่างน้อยๆคุณแก่ไปคุณหันมาคุณเจออ่ะโอเคยังมีคนนอนอยู่ข้างๆเราประมาณนี้เลย นะคะอืม แนวโน้มสถานการณ์ที่เจอบ้างอะ The Star เห็นไหม The Star คืออะไร The Star คือสถานที่ที่เยียวยาจิตใจมนุษย์ The Star คือสถานที่ที่ มนุษย์ไปพักผ่อนหย่อนใจสถานปฏิบัติธรรมเป็นส่วนหนึ่งในนั้นไหมใช่คนเราทุกข์เข้าอะไรส่วนใหญ่เข้าวัดไปปฏิบัติธรรมหาที่ที่สงบ เพราะว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่อโคจรเป็นที่ที่คนที่เขาอยากทำดีสงบเสงี่ยมเจียมตัวสงบเสงี่ยมกิริยาเข้าวัดถูกไหมอืม The Moon เห็นไหม ศาลาคนเศร้าก็ได้เนี่ย ใบเนี้ย <laughs> แต่อยากแต่แป้งอยากตีไปในทางแบบ ไปปฏิบัติธรรม ทำบุญอย่างนี้ดีกว่า นะคะ อืม The Chariot พวกคุณจะเจอกันในสถานการณ์ที่ว่า คนคนนี้จะโดดเด่นมากในที่ตรงนั้น คุณเองจะมีโอกาสได้ไปช่วยงานเขา ได้ไปช่วยงานเขานะคะ พวกคุณจะเริ่มต้นจากการที่คบกันเงียบๆก่อน การดูใจกันแบบเงียบๆก่อน การดูใจกันแบบเงียบก่อน แต่จะติดนิดนึง มีเกณฑ์ที่คนคนนี้จะเป็นคนที่ยังมีเรื่องพัวพันเกี่ยวกับภรรยาเก่านะคะ หรือว่าสามีเก่าอยู่ เขายังต้องเคลียร์อะไรบางอย่างอยู่นะคะ แต่ไพ่บอกว่าคุณก็จะยอมอยู่นิ่งๆ แล้วก็อยู่เป็นแค่กัลยาณมิตร ไพ่แนะนำนะว่าเป็นแค่กัลยาณมิตรแค่ตรงนี้ ถ้าคุณเคลียร์ให้เขาเคลียร์ทุกอย่างให้ได้จบสิ้นก่อน อืม เพราะบอกเลยว่า กรรมของชะตากรรมของคนที่เลือกเด็กเนี้ย ถ้าคุณคิดได้เมื่อไหร่ แล้วก็ผันตัวเป็นคนดีกลับมาเป็นคนดีเมื่อไหร่ มีเกณฑ์ที่กรรมเหล่านี้จะส่งผลทำให้คุณได้มีคู่ของคุณ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีที่สุด perfect ที่สุดนะ แต่เป็นคู่ที่อย่างที่น้อยๆ เวลาเราตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ได้หันมองไป อ๋อ มีคนคนหนึ่งที่มองยืนอยู่ข้างๆ เป็น buddy นอนอยู่ข้างๆเรา คอยร่วมไปทำบุญกับเรา ทำดีกับเราทุกๆเช้า เป็นคู่หูดูโอกัน อาจจะไม่ได้มี moment แบบอะไรเหมือนที่เขาอวดแฟนกันไม่มีนะคะ แต่มันเป็นความสงบสุขทางจิตใจอย่างหนึ่งนะ แนะนำเรื่องการทำบุญ <laughs> แนะนำเพิ่ม Ten of Swords ทำบุญลงศพ ทำบุญคนใกล้ตาย ทำบุญพระ ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ พระป่วย พระอาพาธ ขออภัยที่ใช้คำผิด ขออภัยค่ะ พระอาพาธนะคะ คนป่วย อะไรอย่างเงี้ย ดูแลบิดามารดาที่เจ็บป่วยได้หมดนะคะ ช่วยเหลือเด็กพิการได้หมดนะคะ ได้หมดเลย แล้วแต่คุณจะทำ ลองไปคิดดูเอานะ โอเคนะจ๊ะที่รักประมาณนี้นี่ดวงทั่วไปนะคะ <laughs> ดวงทั่วไปนะจ๊ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เด็กที่สี่นะ ก็โชคดีนะทุกคน สวัสดีค่ะ